ด้วยครับพบกับรายการหิวข้าวขาหมูนะ วันนี้ก็จะมาเล่น Steel and Flesh กันอีกแล้วครับ กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับรายการหิวข้าวขาหมูนะ วันนี้ก็จะมาเล่น Steel and Flesh กันอีกแล้วครับพบกับการอัปเดตที่มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะผมก็จะไม่ได้รีวิวเลยเพราะมันเวอร์ชั่นใหม่แล้วมันค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยทีเดียวเนาะโอเค ผมก็จะมาสอนวิธีที่ผมชี้แจงไปคลิปล่าสุดของผมนะที่ผมลงไป อ่าโอเค มาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการอัพแล้วก็สอนการเข้าฝ่ายกันอันดับแรกเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอ่ะเซิร์ฟอันนี้เลยขาหมูไปแบบชิวๆโอเคครับมาเดี๋ยวผมเล่นเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะกลางๆ username อ่ะเอาเป็น player อ่ะ play แล้วกัน เกิดที่ไหนก็เกิดที่ฝรั่งฝรั่งเศสทหารเก่าเหมือนเดิมครับ โอเค อ่ะทุกคนจะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมผมรู้ว่าทุกคนมันงงกันทุกคนเว้ยทุกคนไม่ต้องงงอ่ะ สายบนสายด้านบนอ่ะเดี๋ยวผมจะทำเอาไว้ดูเนี่ยสายตรงเนี้ย มันคือ skill ที่เราจะต้องมาอัพข้างล่างนี่ครับเห็นปะ อ่ะอัพสีฟ้าเพื่อมาอัพข้างล่างสีเขียวครับเห็นปะ แล้วแต่ละสายจะไม่เหมือนกันอ่าแต่ละสายจะไม่เหมือนกันย้ำ อันแรกเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสายโจมตีครับอันนี้คือเลือดเราแต่ผมจะมาอธิบายให้มันละเอียดไปเลยเนาะ อ่าสายเลือด skill ความสามารถของเราว่า ถ้าเราอัพเนี่ยมันจะบวกนู่นบวกนี่เราเพิ่มนู่นนี่นี่นู่นนี่นี่เราเนาะ โอเคสิ่งที่ควรอัพอย่างแรกก็คือตอนอัพอันนี้ครับ power อ่า power ไอ้ร่างกายเราเนี่ยไอ้ตรงรูปแขนกันไอ้รูปแขนกล้ามเราเนี่ยอัพไปสักหนึ่งครับแล้วก็ เห็นอันที่สี่ไหมครับอันที่สี่ที่จะเป็นรูปคนอะที่แบบ เอ่อที่มัน จี เอช อะเออนั่นแหละอันนี้ อัพไปสักสองครับเพราะตรงนี้สำคัญมากเราจะมาอัพตรงทหารเออใช่แล้วอัพรองเท้าวิ่งก็ได้ครับแล้วอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะมานี่ อ่ะ power อันแรกที่อัพคือเลือดครับตรงรูปกดหัวใจอัพไปสักยี่สิบเพราะอันนี้สำคัญมาก คุณเห็นรูปดาบไหมรูปดาบดาบเล็กไงดาบเล็กอ่าดาบเล็กก็จะเป็นวันหรือดาบใหญ่ก็คือสองมือที่ที่ต้องจับสองมือที่แบบไม่ต้องใช้โล่นะ โอเคไอ้เป็นรูปหอกเนี่ยคือหอกที่เราเอาไว้แบบนั่งบนม้าไว้แทงหรือเดินแทงก็ได้ครับมันจะเป็นอย่างนั้น โอเคตรงรูป ไอ้อันนี้ไอ้ตรงรูปคนวิ่งเนี่ยคือเอ่อ คล้ายๆเรากดวิ่งนะครับมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นใช่ครับตอนเราสู้รบนะ stamina คือ ระบบใหม่เขาจะเพิ่ม stamina มาบอกเลยว่าอันนี้เล่นยากขึ้นครับยากมาก เพราะ พอเวลาแบบต่อสู้อ่ะไม่มีการใช้ stamina ด้วยทั้งฟันทั้งเดินแล้วก็การยิง ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้การจ้องใช่ อันดับแรกที่ผมจะให้อัพคือ ดาบเล็กหรือดาบใหญ่ ผมจะเรียกเป็นอย่างนี้เนาะ เพราะมัน one กับ two อันนี้ย้ำว่าแล้วแต่คนที่จะอัพครับ เพราะแต่ละคนเล่นกันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ผมอ่ะจะถนัดดาบใหญ่เว้ย ก็คือดาบ two ที่ต้องที่เราต้องจับสองมือ โดยที่ไม่ต้องใช้โล่ ซึ่งผมจะอัพอันนี้ไปเลย โอเค แล้วจะเราอัพหมดแล้วอ่ะ คุณเห็นแต้มไหม แต้มตรงนี้จะเหลือศูนย์ ใช่ครับ อ่า โอเค ก็ไม่ต้องอัพดาบหมดก็ได้นะ แบ่งมาอัพก็ได้ เพราะยังไงเราก็ต้องไปฟาร์มเวลกันอยู่แล้วเนาะ หรือตรงนี้ค่อยอัพก็ได้ไม่เป็นไร แต่สำคัญมากครับ เอ่อ การวิ่งแล้วก็ stamina สำคัญมากครับ อันนี้ผมควรแนะนำนะ อันที่สองคือ skill การยิงพวกธนูหน้าไม้หรือปาของต่างๆ ใช่ เพราะเขาเพิ่มแล้วเข้ามาแล้วพวกปาหอกหรืออะไรอย่างนี้ ปาหอกอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะสำคัญมาก โล่ก็คือคล้ายๆว่าชำนาญในการใช้โล่ครับ คล้ายๆว่าเหมือนเราแบบฝึกอะฝึกอะอย่างนั้นเลย โอเค อันนี้คืออันล่างอันล่างที่เพิ่มระบบใหม่คือที่น่าสนใจมาก คือเราจะทำอันนี้ก็ได้ เราจะหาอาหารนี้ก็ได้โดยที่ไม่ต้องซื้อ อันนี้ก็เป็นข้อดีเราคือ อันนี้ครับ fishing หรือล่ากวาง ใช่ อันนี้สำคัญมาก แล้ว skill เนี้ยต้องอัพไปถึงเวลสิบ up ครับ เพราะอะไรหรอ เพราะขั้นต่ำมัน fishing มันห้าไอ้ล่ากวางมันสิบหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมไม่แต่ผมให้ชัวร์เลย อัพสิบขึ้นครับ อัพไปเลย ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ เพราะยังไงมันให้มันมันให้มาเยอะมาก แต้มที่จะมามาต้องอัพตรงนี้เนาะ ส่วนมากคนจะสนุกถนัดธนูกันอันนี้ อันบนก็คือ skill การขี่ม้าครับ skill อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายทุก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  skill นี้ให้หมดเลย แต่อยู่ช่วงท้าย โอเค อ่า โอเค ก็อัพไปเลย แต่ผมอัพพวกนี้ไปก่อนเนาะ โอเค อัพลงโลไปด้วย <coughs> อันนี้คือสายอันนี้ครับที่เราแบบ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ สายที่สาม ผมพูดตรงเลยว่าผมไม่มั่นใจเว้ย อ่า ผมอาจจะแบบงงนิดนึงนะกับไอ้สายที่สามเนี่ย ที่มันเป็นรูปหัวเนี่ย เออ ถ้าผิดพลาดยังไงผมต้องขออภัยมากๆเลย เพราะสายที่สามผมไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่า ผมเลยแบบไม่ค่อยเน้นอะไรมากตรงนี้ อ่า โอเค ก็มาถึงสายที่สี่ครับ สายที่สี่ก็จะเป็นรูปนี้รูปคนใช่ไหม แล้วคุณเห็นธงนี้ไหมครับ L E B A B ผมจะบอกให้ว่ามันสำคัญมาก มันสำคัญมากๆเลย มันสำคัญมากๆเลย เพราะไอ้ตรงอันเนี้ยคือเป็นการเพิ่มทหารครับ เพิ่มจำนวนทหารของกองเรา ใช่ครับ อาจจะผมพาไปดู skill เดี๋ยวไว้ก่อน อ่ะผมบอกมาอย่างนี้ อ่าอันนี้คือ player เรากดไปที่อ่าแต่ผมจะไปเกณฑ์ทหารที่ปารีสปารีสอ่ะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันเกณฑ์ทหารไม่ได้ใช่เพราะมันไม่มีทหารให้เราเกณฑ์เออ อ่าถ้าผมพามาดูอ่ะนะทุกคนจะได้ไม่งงเว้ย ถามว่าผมโม้นี่ทุกคนดูด้านล่างคนที่เล่นเกมนี้จะรู้ว่าด้านล่างไอ้ตรงหลอดสีเขียวเนี่ยมันคือจำนวนทหารใช่หนึ่งทับหนึ่ง แล้วมันไม่มีแล้วคุณต้องมาอัพตรงนี้ครับ ตรงรูปธงเพราะมันสำคัญมากอ่ะคุณอัพดู ผมจะอัพสักสิบเอาเอาเอาสักยี่สิบเพราะตรงนี้เราใช้จำนวนทหารเยอะครับเราใช้โถมเอา ยี่สิบกดเกณฑ์เห็นปะ ยี่สิบได้มาสี่สิบกองครับก็คือ ทหารสามสิบเก้าคนที่เราจะสามารถเกณฑ์ได้ถ้าเรายิ่งอัพเนี่ยเราก็ยิ่งเยอะครับผมบอกเลยว่า patch อันเนี้ยมันดีมากๆครับ ดีดีดีมากเลยที่เขาอัปเดตแบบนี้มาเพราะเราจะสามารถเกณฑ์ทหารได้เยอะขึ้นกว่ากว่าเดิมเยอะมากครับเอออันนี้ใช่ครับ อ่าโอเคอันนี้อันอันที่สองที่คุณที่ที่ทุกคนจะเห็นเชือกฟางคือการฝึกครับฝึกทหารโดยที่ไม่ต้องใช้ครูฝึก อาจจะใช้ครูฝึกแต่ แต่อะไรหรอ แต่เราสามารถฝึกเองได้โดยที่เราฝึกเองนั่นแหละครับใช้เราเรานั่นเลยโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าครูฝึกเยอะหรือเนี่ยห้าพันเห็นปะค่าครูฝึกห้าพัน เราต้องค่าต่อการอัพเลเวลสองร้อยต่อคนด้วยนะสองร้อย แต่ถ้าเรามาอัพ skill สอแต่ถ้าเรามาอัพ skill นี้ตรงเชือกฟาง เราจะสามารถ ฝึกเองได้ครับถ้าเราอัพเวลยิ่งสูงสูงเราก็จะสามารถฝึกทหารในอันนั้นของเราได้ครับ หวังว่าทุกคนจะไม่งงนะ โอเคเดี๋ยวยังไงผมต้องมาอธิบายรายละเอียดแล้วตอนนี้ก็อัพไปเลยครับ แต่อันนี้สำคัญมากตรงรูปธงผมไม่แนะแนะนำให้อัพเป็นยี่สิบครับ แล้วก็ไอ้อันเนี้ยเชือกฟางฟางเนี่ยผมให้อัพเป็นยี่สิบเหมือนกัน สำคัญมาก การลงโทษอ่ะอันนี้ผมอัพอันอันอันนี้ก็สำคัญนะหรือความสัมพันธ์ การเจรจาการทูตอะไรยี่อันนี้อันนี้อันนี้สำคัญมากครับ คือมันสำคัญหมดแหละ อืม อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นผู้สาวหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะตรงรูปดอกไม้เนี่ยโอเค มาถึงด้านขวาสุดเลยครับตรงนี้จะเป็นการ อาวุธหรือเสบียงของเราอะไรนี่แหละผมไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่แต่ผมจะพยายามอธิบายที่ผมเข้าใจได้นะเพราะ ผมยังงงๆอยู่เหมือนกันที่ผมหายไปนานนี่ผมก็ไปศึกษาระบบมาเนาะก็อะไรมากเลย อันนี้คือ skill การตีเหล็ก อืมถ้าใครเซียนก็อย่าลืมมาบอกหรือมาเมนด้วยนะว่ามันยังไงเนาะ skill การเดินเรือใช่ครับ skill การเดินเรือก็ จะเพิ่มการของเดินเรือเราอะถ้าจำนวนถ้าจำนวนเรามีเกินมากกว่าที่เราจะรับไหวอะ skill ตรงนี้มันจะไปช่วยได้ครับอาจจะอาจจะอาจจะช่วยได้ไม่เยอะแต่จะช่วยได้เยอะๆคือซื้อเรือครับใช่ skill การเดินเรือเราอาจจะแบบแบบอะไรเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่แบบเดินเรือเร็วขึ้นไง ไม่ได้เหมือน patch ก่อน patch ก่อนมันลำบากมากใช่ คนเยอะแล้วเรืออย่างช้าเลยเราต้องซื้อเรืออย่างเดียว อันอันอันนี้คือช่องเก็บของเราครับ เห็นปะตรงรูปเกวียนอะแล้วเป็นรูปเกาะอันนี้คือช่องเก็บของเราเดี๋ยวเราผมจะอธิบายแน่นอนแหละไม่ต้องห่วง อันนี้คืออาหารม้าแล้วก็ต่างๆนานาเนาะให้ผมแนะนำอะคืออัพอันนี้ครับเอาอัพอัพอันนี้สัก จะซักแล้วแล้วแต่แล้วแต่แต้มครับ เพราะเวลาเราสู้รบอ่ะ การขโมยของอ่ะ มันจะอันนี้หลังจากการสู้รบเสร็จอ่ะ มันจะอันนั้นได้กัน เออ จะคล้ายว่าหยิบของได้เยอะขึ้น เอาของมาได้เยอะขึ้น แต่แนะนำให้อัพช่องครับ ช่องสำคัญมาก โอเค หลังจากนี้ผมก็ได้ทำการอธิบายเสร็จไปแล้วนะว่ามันยังไง อ่ะ หลังจากนี้ผมจะทำการเกณฑ์ทหาร อ่ะ ทุกคนงงว่าเข้าฝ่ายมันเข้ายังไง อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดู โดยปกติเราจะสามารถเข้าฝ่ายได้เลยใช่ไหม แต่นี่เราไม่สามารถเข้าฝ่ายได้ครับ โดยหัวเมืองเราไม่สามารถเข้าฝ่ายได้ ใช่ คือเราต้องมาไปที่พวกตัว พวก พวกทหารพวกนี้ กดเข้าไปแล้วพูดคุยกับเขาหนึ่งที เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์เห็นปะ มันจะบอกมาสิบห้าด้านบน แล้วทุกคนเห็นอันที่สามไหม I was to อะไรสักอย่าง อ่ะ กดเข้าไปครับ มันจะเห็นไหม Was kept I friend คล้ายๆว่าเข้าฝ่าย อันนี้บอกว่า เราทำสงครามอยู่นะ เออ เราไม่อันนี้ได้ เราจะไม่สามารถรับใครได้ ใช่ หรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ อ่า อ่า ผมมีวิธีไป ถ้าทุกคนแบบเจอปัญหาแบบนี้ ทุกคนไปหัวเมือง ไปท่าเมืองที่มันมี ไอ้อันเนี้ย อะไรเขาเรียกว่าอะไร เรือ ท่าเรือ เออ เนี่ย ทุกคนมาอย่างนี้ มัน มันคือแบบบั๊กหรือเปล่าที่ผมมั่นใจไว้ กดเข้าไปครับ กดเข้าไป go O A T H จำได้ไหม ที่แบบจำนวนทหารเราต้องถึงเท่าไหร่ถึงจะเข้าได้ แต่นี่คือ แต่นี่คือเราก็ต้องเข้าตามที่มันบอกด้วย ใช่ใช่ อ่ะ เราเกณฑ์ก่อน เนี่ยแหละ อัน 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 อันนี้มันคือบั๊กอีกอย่างหนึ่งเว้ย อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเลย เป็นสูตรมันเป็นสูตร เกณฑ์ทหารมาก่อน ให้มันได้แบบจำนวนนี้ก่อน อะไรอ่ะ อ๋อ เลเวล อ่ะ สักอย่างเนาะ โอเค กดโกไปครับ แล้วก็กดอันนี้ได้เลย แต่ผมจะไม่ทำ ผมรอก่อน อันนี้ไม่ได้ค้างนะ ผมเผลอกดโดนรูปภาพ นะฮะ อันนี้ผมเผลอกดโดนรูปภาพ โอเค เดี๋ยวเราทหาร หาทหารฝรั่งเศสกัน ว่ามีไหมแถวนี้ หาก่อน หาก่อน เหมือนจะไปทำสงครามนะ กับอังกฤษอะใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้ความสัมพันธ์กับเรา ความสัมพันธ์ ฟรานซ์ อังกฤษ อ่า โอเค แล้วการที่เราจะไปขอเข้าทหารกับฝ่ายเขาเนี่ย คือเราต้องมีทหารที่พอด้วยนะ ไม่ใช่ไปเข้าโด่งๆเลย อ่า โอเค คุยกับเขาหน่อย อันนี้ไม่ได้ ปารีส เขาบอกว่า เอ่อ ปารีส อะไรสักอย่าง อันนี้ อ่า ใช่ ลืมบอก ถ้าทหารเราตายอ่ะ คือทหารเราขาดอันนี้ ขาดอาหารเราไม่ได้ซื้อเสบียงไว้ อันนี้สำคัญมากครับ แต่ที่แล้วมัน คือ คือมันไม่มีนะ ไม่มีอาหารก็ยังอยู่ได้ แต่อันนี้สำคัญมากครับ หาซื้ออาหารก่อน เห็นไหมรูปไอคอนอาหารเปลี่ยนด้วย อย่างชอบเลย ปลาดุกปะเนี่ย มันคือปลาดุกใช่ไหม โอ้ย ทุก ทุกคนเห็นไหม กดไปอาหารมันจะเป็นรูปอย่างนี้ ผมบอกเลยว่า ถ้าอาหารเราเน่าหรือบูดยังไงอ่ะ ก็ระวังด้วยนะ แล้วมีของขึ้นด้วย อันนี้ก็ปกติอยู่แล้ว แพทแล้ว แพทที่แล้วก็เป็น โอเค ทุกคนเห็นไหม เห็นปะเราสามารถฝึกทหารเองได้เนี่ยดู อัพเลยนี่ เป็นไงครับ บอกแล้วระบบที่สุดจริง แบบนี้ดีอย่างนะ เราสามารถเข้าฝ่ายพวกโจรได้ด้วย อ่ากดอันที่สามกดอันนี้ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ถ้าได้มันจะขึ้น I A G คืออะไรสักอย่าง ฉันรับอะไรเห็นไหมเราสามารถเข้าได้เลยกับโจร แต่ผมไม่แนะนำ อย่า อย่าเข้า อย่าเข้า แต่ตราบใดที่ แต่ผมแนะนำว่าต้นเกมอ่ะ ถ้าทุกคนมาแล้วทุกคนรีบหาฝ่ายครับ เพราะถ้าเกิดสงครามอ่ะ เราจะเข้าฝ่ายอะไรกับเขาไม่ได้เลยเว้ย ไหนไหม ภาวะสงครามอะไรเงี้ย โรแมน ที่นี่คือหัวใช่ไหม ดูโซบอกไม่ใช่ อ่ะทุกคนก็ ถ้าคุณถ้าทุกคนคิดว่า เอ้ยมันเลยมาแล้ว ทุกทุกคนมาท่าเรือของประเทศที่คุณทุกคนจะเข้า แล้วกด เข้าได้เลย อย่างนี้ปุ๊บ โอเค เราเข้าฝ่ายเขาแล้ว เห็นไหม เราตอนนี้เราก็อยู่ในฝ่ายเขาแล้ว เป็นที่เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็เป็นวิธีเล่นเบื้องต้นง่ายๆเนาะ เดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนอันนี้เลย สอนแบบว่าเราควรเล่นยังไง เราควรหาเงินยังไงเนาะ เพราะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากก็เหมือนเดิมเลย แต่มันยากกว่าเดิมนิดนึง หน้าแล้วก็การโจมตี มันจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราหนี ถ้าคุณอยากหนีกดอันจ่าย อันนี้ อันนี้คือจ่ายค่าสวยมัน ว่าเอ้ย ไม่ได้อะไรนะ อันนี้คือเสียค่าชื่อเสียงเราครับ เพราะโอกาสหนีอะไรอย่างนี้ เราจ่ายร้อยหนึ่งคล้ายๆว่าเอ้ย กูไม่ยอมมึงนะ มึงให้กูน้อยเกินไป เราก็สู้ครับ เราอย่าไปกลัว เอาสัก